ความชรา ใครบ้างที่ไม่กลัวแก่ เหนื่อยง่าย ภูมิแพ้ หายใจติดขัด ปัญหาเรื่องน้ำหนัก ผิวแห้ง รอยเหี่ยวย่น ปวดกระดูกและข้อต่อ ปวดหัว ผมร่วง อาการเหล่านี้ล้วนเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงออกถึงความชราทั้งสิ้น อาการชรานั้นเกิดขึ้นจากความเสียหายของเซลล์ที่ถูกทำลายโดยอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระนี้จะเกิดขึ้นในระหว่างที่เซลล์เราทำกิจกรรมตามปกติ เมื่อมันเกิดขึ้น คุณก็จะประสบกับอาการต่างๆของความชรา นั่นก็คือ รอยเหี่ยวย่น ผมบาง ผมร่วงและผมหงอก โรคอ้วน สมรรถภาพทางเพศเสื่อม ความสามารถในการมองเห็นลดลง ความจำเสื่อมและความจำสั้นลง กระดูกพรุน โรคเบาหวาน โรคหัวใจและความดันโลหิตสูง สิ่งเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่รู้ตัว ฮอร์โมน HGH จะเริ่มผลิตออกมาในระหว่าง 90 นาทีแรกของการนอนหลับ และในช่วงเวลานี้เอง ร่างกายจะผลิตฮอร์โมน HGH ออกมาถึง 70% และจะไม่คงอยู่ในร่างกายนานนัก มันจะไหลผ่านไปตามกระแสเลือด และส่งเสริมให้ตับปล่อยฮอร์โมน IGF-1 ออกมาในระดับที่สม่ำเสมอ IGF-1 หรือที่เราเรียกว่า Insulin-like Growth Factor 1 นำมาซึ่งประโยชน์มากมายที่จะมาทำงานร่วมกับฮอร์โมน HGH ดังนั้นมันไม่เพียงป้องกันอาการชราทางชีวภาพเท่านั้น แต่มันยังช่วยขัดขวางอาการต่างๆ ที่เชื่อมโยงไปสู่ความชราด้วย ฮอร์โมนนั้นถูกผลิตอย่างมากมายเมื่อตอนเราเยาว์วัย ฮอร์โมน HGH จะถูกผลิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเราอายุ 21 ปี ฮอร์โมน HGH จะลดลงเป็นลำดับในช่วงอายุ 21-30 ปี เมื่ออายุ 40 ปี ทุกๆคนก็จะเริ่มเป็นโรคขาดฮอร์โมน HGH และอาการความชราทางร่างกายก็จะค่อยๆชัดเจนขึ้น พอเราอายุ 60 ปี ฮอร์โมน HGH ผลิตได้เพียง 25% ของตอนเมื่อเรามีอายุ 20 ปี ช่วงอายุ 70-80 ปีพูดได้ว่า ร่างกายแทบจะไม่มีการผลิตฮอร์โมน HGH เลย ทุกครั้งที่มีการทดลองใหม่เกิดขึ้น และผู้เชี่ยวชาญด้านการต่อต้านความชราในสหรัฐอเมริกาหลายท่าน ได้เปิดเผยต่อสาธารณชนว่าฮอร์โมน HGH นั้น เป็นฮอร์โมนที่มีประสิทธิภาพยอดเยี่ยม จากการวิจัยของคลินิกมากกว่า 28,000 แห่งทั่วโลก ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าฮอร์โมน HGH นั้นสามารถย้อนเวลาความชราภาพทางร่างกายได้ รักษาความอ่อนเยาว์และปรับสภาพผิวให้ดี ลดรอยเหี่ยวย่น ปรับปรุงการงอกใหม่ของเส้นผม ลดน้ำหนักได้ 14.4% โดยเฉลี่ย โดยไม่ต้องอดอาหาร ลดความดันโลหิต ปรับระดับคอเลสเตอรอลด้วยการเพิ่มระดับ HDL หรือคอเลสเตอรอลที่ดี และลดระดับ LDL หรือคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี ปรับภูมิคุ้มกันโรคให้ดีขึ้น ปรับปรุงระบบการทำงานของไต กระดูกแข็งแรงขึ้น และความหนาแน่นของกระดูกเพิ่มขึ้น ปรับปรุงสภาวะของผู้ป่วยโรคเบาหวานให้ดีขึ้น ปรับการมองเห็นให้ดีขึ้น พัฒนาความจำให้ดีขึ้น กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น เพิ่มระดับพลังงาน เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ ซ่อมแซมอวัยวะภายในต่างๆที่ลดลงตามอายุที่มากขึ้น เพิ่มกล้ามเนื้อได้ 8.8% โดยเฉลี่ย โดยไม่ต้องออกกำลังกาย บาดแผลหายเร็วขึ้น เราจะเพิ่มระดับฮอร์โมน HGH ให้อยู่ในระดับที่คงความอ่อนเยาว์ไว้ได้อย่างไร ถ้าเราต้องการจะย้อนอาการของความชราต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น เราต้องเพิ่มระดับฮอร์โมน HGH ในร่างกาย การเพิ่มระดับฮอร์โมน HGH ในร่างกายนั้นอาจทำได้2วิธี วิธีแรกก็คือ การใช้ฮอร์โมนภายนอกเข้าไปทดแทน สามารถทำได้3วิธี 1. การฉีด 2. การใช้เป็นรูปแบบสเปรย์ฉีดพ่นเข้าทางปาก 3. ยาเม็ดรับประทาน ใช้ฮอร์โมนสังเคราะห์เข้าไปทดแทนฮอร์โมนที่หายไปโดยตรงนั้น เราควรทำให้ต่อมใต้สมองเพิ่มการหลั่งฮอร์โมน HGH ออกมาเอง โดยการรับประทานสารอาหารจากธรรมชาติ มีงานวิจัยมากมายได้พิสูจน์ว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพที่สุด ในการที่จะเพิ่มระดับฮอร์โมน HGH ที่สำคัญในร่างกาย ตัวปลดปล่อยฮอร์โมน HGH นี้ประกอบด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย อย่างเช่น กรดอะมิโนอาร์จินีน ออร์นิทีน ไกลซีน และกลูตามีน กรดอะมิโนเหล่านี้ในสัดส่วนที่เหมาะสมจะสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการทำให้ต่อมใต้สมองเพิ่มการผลิตของฮอร์โมน HGH ออกมาเองอย่างเป็นธรรมชาติ ดร.โรนัลด์ คลาส ประธานสถาบันต่อต้านความชราประเทศสหรัฐอเมริกา ได้อธิบายในหนังสือที่ขายดีที่สุดของเขา Grow Young